110โอเคก็เต็มเร็ว
100
ลืมดูชื่อผมด้วยนะครับ
มันเหนื่อย
สายลุยไม่คุยเยอะ
มันเหนื่อย
พู ดไม่ออก
ระวังช้างป่า
วาย
โอ้ elephant
แปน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 
แฟน
ครับ เดินมาต้องระวังช้างนะครับ ทัศนาพาตลอนพาตะลุยครับผมวันนี้มาภูกระดึงครับผม
ข้าวขาหมูสองจานค่ะ
สองจานเลยเนาะ ครับนี่ โอ้โหนี่อาวีมาแบบ
เสื้อวิ่งเลยค่ะ ค่ะ
ใครที่มานะครับสามารถแวะเข้าห้องน้ำ ซื้อของได้ที่ปตท.ก่อนถึงทางแยกขึ้นภูกระดึงนะครับผมครับแค่นี้แหละครับอากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับวันนี้แต่ข้างบนน่าจะเย็นอยู่มองลงอยู่ท่าแล้ว นี่ครับข้าวขาหมูครับ ไม่รู้ว่าใช่ด่านเสียค่าผ่านด่านตรงนี้ครับ ครับ110 บาทครับผม
สองคน
ค่าเข้าอุทยาน ทั้งรถทั้งคน <laughs> ตอนนี้เตรียมตัวแล้วครับ ถึงแล้วครับภูกระดึงเตรียมตัวจะขึ้นแล้วครับวันนี้เตรียมของเตรียมอะไรนะครับมาไงพร้อมยัง
พร้อม
ที่18 8 โมง 9 โมง
แล้วก็เวลาที่จองมาว่ากี่โมงคะ8 โมงถึง9 โมง เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ชื่อสองคนหรือชื่อคนเดียว
ลง ลงคนเดียวค่ะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวติดต่อประกันอุบัติเหตุด้านนี้นะคะ
ครับผมครับโอเคครับ
แล้วก็ที่พักทางด้านฝั่งนู้นนะคะ
ครับ ผม
บัตรประกันตัวนี้นะครับนำไปถ่ายรูปคู่กับตั๋วอุทยาน40 บาทที่ซื้อผ่านด่านเข้ามานะครับ
อ๋อครับ
ตัวนั้นเป็นบัตรผ่านขึ้นเขา
ครับ
เอามาถ่ายรูปคู่กับบัตรประกันตัวนี้ด้วยก่อนขึ้นเขานะครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
หยิบ เขาบ้างเนี่ย
ครับ
<laughs> ครับผมครับโอเคครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ติดต่อที่เลข2ตรงนี้ครับ
ได้เลยครับ ครับ ติดต่อหมายเลข2นะครับ 20 บาท ครับเรียบร้อยครับผมก็
ค่ะ
เสียค่ากางเต็นท์30 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ แล้วก็มีบัต
ถ่ายเก็บไว้
รประกันอุบัติเหตุครับคนละ10 บาทแล้ว
ค่ะ
ถ่ายคู่กับบัตร ผ่านเข้าอุทยานนะฮะ
ค่ะ
ถ่ายเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามันหายเขากลัวเจ้าหน้าที่กลัวหายครับเพราะว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยเก็บกัน อันนี้ต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
อันนี้วัดความดันก่อนขึ้นเขานะครับ
เอาวัดความดัน
ครับผม อันนี้เบอร์ขอความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ไว้ด้วยนะครับใส่เบอร์
เดี๋ยวเมมไว้ค่ะ
ผมยังไม่ได้ถ่ายต้นทาง
แล้วเราสักครู่ได้ นั่งครับนั่งได้ไหม
มันจะติดกระเป๋า <laughs> เออเออนั่งต้องนั่งทางนั้น
ไว้ข้าง
ที่3แล้วครับ
104หัวใจก็เต้นเร็ว
ครับ
100ครับผมมีลงชื่อผมด้วยนะครับ ครับ
อันนี้ลงชื่อเนาะ
ครับผม
ครับผมวันนี้ต้องวัดความดันนะฮะก่อนขึ้น ครับเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัย รวมทั้งชีวิตของนักท่องเที่ยวด้วย <laughs> โอเค โอ้
เครื่องเดิมๆนะครับ
ฮะ
106ครับ
โอเค
เออครับ ตอนนี้ให้เอาอีกช่างก่อนนะครับว่าเราจะแบกขึ้นเองครับว่าจะไปไหวไหมลองดูนะครับ <laughs> วันนี้จะแบกน้ำหนักกิโลอ้าว8 กิโล
8 โลกว่า
8 โลกว่าครับอันนี้คุณผู้หญิงจะแบกขึ้นนะครับ8 โล สำหรับขึ้นภูต้องลงชื่ออีกรอบ พร้อมเจ้าหน้าที่ก็ฉีกหางบัตรไป ครับอันนี้จุดลงเวลาครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับโน่น หลังแป 5.5 กิโลครับบางกวาง 9 กิโล ดูนะครับว่าเราจะขึ้นไหวไหม
แบกน้ำหนักขึ้นได้เอง นี่ครับ เราขับรถจาก บุรีรัมย์ ตี 4:30ครับมาถึงนี่ก็เกือบ9 โมงครับ ทานข้าวทานปลาเสร็จก็เข้าอุทยานมา ครับได้เวลาลุยครับเนี่ย ครับสมบุกสมบันมาก โออี
สายลุยไม่
ไหวไหม
สายลุยไม่คุยเยอะ มันเหนื่อย
สายลุยไม่คุยเยอะ
มันเหนื่อย
พู ดไม่ออก เห็นน้องลูกหาบไหมครับมันหาบน้ำขึ้นได้ครับ คิดดูว่าน้ำจะไม่แพงได้ยังไงครับ ครับจากโลอ้ายเนี่ย
60 โลครับ
60 โลป๊าด ครับมื้อนี้ ลูกค้าหน่อยอยู่แล้วมื้อนี้ ไม่ค่อยมีบันไดเนาะ
ขึ้นได้เช้าเลยครับ
ขึ้นได้เช้าบ่อ๋อครับตอนนี้ได้ข้อมูลจากลุงหามนะครับ ก็มาแต่เช้าหน่อยแล้วกันเพราะว่า แต่สายแล้วลูกหาบมันจะมีน้อยละ
ถึงปางกกค่าค่ะ เห็นป้ายนี้จะอุ่นใจว่าอีกสักครู่จะถึงซำแฮกแล้ว
แฮกแฮกแฮก
แฮกแฮกแฮก
<laughs> ดูนี่อีก200 เมตรถึงซำแฮกครับ สมชื่อครับซำแฮก โอ้ช่วงนี้จะชันครับถ้าขึ้นมาช่วงนี้นะครับครับก็ใครจะมาก็ฟิตๆหน่อยนะครับผม เอาอีหาย เอา
ทางนี้
นู่น อยู่ในป่าไผ่เป็นเพื่อนช้างอยู่นะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเหนื่อยต้องทำท่าแวะถ่ายรูป
<laughs> ใครรู้สึกท้อต่อชีวิตนะครับดูไว้นะครับ
ดูไว้เป็นตัวอย่างเลย
ดูไว้เป็นตัวอย่างครับ
นี่แหละค่ะ
ไม่ใช่เข็นครกขึ้นภูเขานะครับเนี่ยครกเบากว่านี้อีก
เบากว่านี้อีกค่ะ
เบาแล้วครับ นี่เข็นเต้นขึ้นภูเขาเนาะ
เห็นเต็นท์ภูเขา
ครับ เข็นครกพร้อมสากยังไม่เท่าเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ต่ำกว่า 50 โลนะคะนี่คือบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า50โล
ครับ 50-60 ครับโลละ30 บาทคูณลองคูณดูครับ โอ้ คันนี้ติดแก๊ส <laughs> แก๊สครับ
แก๊สมันหลุดแล้วก็ไม่แรงเท่าไหร่ อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
อ่อนแล้วใช่ไหม
แก๊สอ่อน
โอ้ไม่ธรรมดา
<laughs> เป็นความสนุกสนานของลูกหาบครับผม เส้นทางก่อนถึงซำแฮกนี่จะชันหน่อยครับ ก็จะใช้แรงเยอะหน่อย ใครมายังไม่ถึงซำแรกอย่าเพิ่งท้อนะครับ
ถึงแล้วค่ะซำแฮก
แรงพอสมควร
เราจะไป กินอาหารที่เรียกว่าขึ้นชื่อที่นี่เลยนะคะ
คืออะไร
แตงโม
แตงโม ป้าครับ แตงโมเจ้าไหนอร่อยสุด
อร่อยทุกเจ้าค่ะ
อร่อยทุกเจ้าใช่ไหม
ค่ะ
ลูกเดียวกันค่ะ
ขอให้ขึ้นมาถึงใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
อร่อยอยู่ที่ซำแฮกนี่แหละค่ะ
ครับก็ มีกล้วยมีแตงโมนะครับซำแรกเขาเรียกว่าซำแฮก
ที่รัก
แฮกจริงๆ อ่ะเดี๋ยวชิมให้ดู
อร่อยกว่าแตงโมข้างล่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ เนี่ยแปลกนะรสชาติเหมือนแตงโมเลย กับข้างบนก็มีของขายทุกอย่างครับ มีน้ำมีเป๊ปซี่ ครับ มาภูกระดึงไม่ต้องกลัวอดครับ ครับมีทุกอย่างเลย ครับ แต่ราคาก็จะอัพจากข้างล่างนิดนึงกว่าจะแบกขึ้นมาถึงครับ
คนที่คิดจะมาไม่ต้องกลัวลำบากนะคะ เพราะเขาแบกมาให้หมดแล้ว
ครับ
ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะค่ะ
พกแต่ตังมาอย่างเดียว
เอาแต่ตังมาพอ
เช้าเช้าขายหมวกกันหนาว
ใช่ใช่
สายมา
เที่ยง
ขายหมวกกันแดด
ขายกันร้อนค่ะค่ะใช่ค่ะ
ขายครีมกันแดด
<laughs> ดีนะถ้ามีฝนเนี่ยจะขายเสื้อกันฝนพร้อม
ค่ะขายค่ะขายอย่างเดียวไหมคะ
<laughs> เอานี่มีคนละครึ่งด้วย
อันนี้ใส่กันหนาว
ขายเป็นฤดูกาลไปครับ ถ้าฤดูทากเยอะเราก็ขายปูนขาว
ครับผม <laughs>
โดนจริง
ครับผมตอนนี้เราสตาร์ท ที่4 โมงเช้านะครับ ก็ระยะจากตีนภูถึงซำแฮกนี่จะชันมากนะฮะก็ใช้เวลาหน่อย แต่ช่วงนี้ก็พอเลยซำแฮกไปแล้วก็จะเดินสบายแล้วครับ น้องมาจากขอนแก่นครับ
อย่าบอกนะว่ามข
สามสาว
ค่ะจบมข
จบมข
<laughs>
ที่
ค่ะนี่ก็ศิษย์มค
ที่มข นี่ KKU 35ค่ะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
สาม ของหนู 48อ๋อใกล้ๆกันค่ะ
ครับแล้ว อ๋ออันนี้ ครับ สายลุยเลยครับนี่ครับ ครับตอนนี้ก็ เดินมาได้1 ชั่วโมงครึ่งครับ เพิ่งถึงซำกกกอกครับ เดี๋ยวอีกประมาณ3 กิโลกว่าๆจะถึงสันแปครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ
ซำก่อสร้าง
กับ ซำกอซางครับเนี่ย ไปหากินน้ำแข็ง
<laughs> กินน้ำแข็งกันค่ะ
กินน้ำแข็งใสเลยมั้ย กินอะไร
น้ำแข็งใส
ถึงซำไหนแล้วเนี่ย เป็นน้ำแข็งที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะเนี่ยครับ
<laughs>
ข้างล่างยังไม่อร่อยเท่านี้เลยดูเนี่ย
ขึ้นมาแค่20 บาทเองค่ะเดินขึ้นจนถึงซำกอซางเพิ่มแค่5 บาทเอง
เนี่ยกว่าจะได้กินดูด้วยเนี่ย <laughs> ไม่มีลูกจัก ครับของขายก็จะแพงขึ้นนะครับผม กับน้ำแข็งโซดาน้ำแข็งใส20 บาท ครับก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆครับตามระดับความสูง <laughs> ครับช่วงนี้ก็เป็นทางขึ้นเขาครับ ก็จะทำบันไดวกไปวนมาก็จะชันหน่อย
กำลังขึ้นสู่ยอด
ครับแต่ถามว่าเดินเหนื่อยไหมไม่ค่อยเหนื่อยนะช่วงนี้
หลังแป เขาไปแล้วค่ะตามไปแล้ว ตามไปแล้ว
ครับอันนี้ซำกกว่าครับ
ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าหัวใจเราเต้นแรงเราก็ต้องพักให้มัน drop ลงไม่ให้มันฝืนนะคะ
ครับ
ด้วยส่วนอันนี้ก็มี ตัววัด heart rate
ครับใครจะมาภูกระดึงก็เตรียมตัวให้พร้อมนะ แต่ถ้าร่างกายไม่ฟิตพอก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆเดิน
เธอไปตากล้องภาษาอะไรเธอไม่ถ่าย
เอาวิวนี้เอ้ย
นี่
<laughs> เราจะไม่ยังกินมาม่ากันตรงนี้
<laughs> ขึ้นไปอีกพันล้านแน่เลยไป
<laughs> ดูค่ะดูค่ะเดี๋ยวจะว่าไม่บอก
เอาพันล้านดีกว่า
ซำกกโดนเย่
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับนี่
<laughs> ถึงแล้วค่ะ
เห็นไหมครับ
ระวังช้างป่า
วาย
โอ้
วู้
elephant
แปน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 
and
ครับ เดินมาต้องระวังช้างนะครับเข้าเขตช้างแล้วตอนนี้
elephant in the forest.
<laughs>
อีก 1,300 กิโลค่ะ
ถึงสันแปรอยู่
ไอ้ 300 เมตรพูดผิด อีก
<laughs>
1.3 กิโลค่ะ มา
ก็จะถึง สันแปรครับ
เต็มที่
กี่องศาครับข้างบน
เช้าน่าจะ10กว่าได้ครับตอนเช้าตอน
10 กว่าได้ใช่ไหม
ลมด้วยอ่ะ
ครับผม
ขาดไม่ได้พี่
ครับ
ชุดสวยไม่ได้ใส่เลยค่ะ
โอ้
ไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรเอาผ้าห่มห่อ
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้จะเป็นขาขึ้นอย่างเดียวนะครับเนี่ย จะไม่ค่อยมีทางลาดแล้ว
ชีวิตขาขึ้น
ครับเจอบันไดอีกแล้วครับ โอ้โหหลายขั้นเลยบัน ต้องเดินดีๆ โอ้นี่ แบบไหนสูง โอ้สูงมาก
บอกว่าตามมาตามมา
เป็นไงเอาวิ
บัน ไดนี้บันไดสุดท้ายตรงนี้เนาะแล้วก็จะขึ้นไปแค่นี้แต่เนี่ยชันมากก็คือเหมือนเป็นตัดเป็นหน้าผาค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ทำบันไดก็คือขึ้นไม่ได้
เย้นู่นแสงสุดท้ายมาแล้วครับ โอ้นี่มาถึงจนได้ เลยนี้ไปก็ถึงแล้วครับผม ในที่สุด เราก็มาถึงหลังแปแล้วครับ
ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เห็นเงาคนถ่าย นี่ถึงแล้วครับหลังแป ครับ เป็นไงโอ้โหเนี่ย
ไปหาที่ล้างมือก่อนไหม นั่นไงห้องสุขาล้างมือ
ไป นี่ป้ายครับตอนนี้เข้าคิวถ่ายรูปกันอยู่ครับ
เขาคิวถ่ายรูปนะคะ
ก็คือเราไม่ต้องรอครับ
<laughs>
<laughs> ต้องจับบัตรคิวครับเนี่ย <laughs> เราไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะ
<laughs> ครับ กลับไปครับ กลับเส้นทาง สู่นี้ครับ หน่วยพิทักษ์วังกวางก็คือที่ลานกางเต็นท์ เนี่ยเราเริ่มสตาร์ทข้างล่างตรงตีนภูตอน4 โมงเช้านะครับ อันนี้ก็กี่โมงละจิมมี่
14:57ค่ะ
4:57 บ่าย 2:57กับบ่าย 3ก็ 4-5 ชั่วโมงนะฮะที่เดินขึ้นมาตอนนี้ ใช้เวลา ประมาณนี้นะครับเดินมาเรื่อยๆถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรมาครับ
ไม่รีบนะคะจะได้
ครับแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อไปที่ ลานกางเต็นท์อีก3 กิโล เราก็มาถึงแล้วครับลานกลางเต็นท์
กำลังเลือกค่ะ
โอ้ กำลังเลือกอยู่บรรยากาศสวยมากครับ คุณผู้หญิงอยากได้ตรงนี้ครับ สงสัยต้องเอาตรงนี้แหละ เต็นท์ของเราก็กางเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> เอาสลบแล้วครับ <laughs> มันจะมาเต็นท์เราแล้ว
เรียกเขาสิ
จิมมี่มันจะมาเต็นท์เราแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันจะมาเต็นท์เรามันจะกินอะไรวะเนี่ย
หิวไหม
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หิวไหมคะ
อุ้ยอุ้ยชนชนชน
น้องหิวไหม
กินข้าวกันครับ ข้าวร้อนๆเอาแกงหน่อไม้ ขายยังไงป้า
ค่ะอย่างเดียว60ลูกสองอย่าง70ครับผม
อ๋อสองอย่าง70ใช่ไหมทานข้าวกันครับท่านผู้ชม กินข้าวเสร็จก็คงนอนแล้วแหละวันนี้ไม่ไหวเหนื่อยแล้ว ครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่บ้าน
เต้าหู้เขาใส่ไอ้พริกเผาด้วยเหรอ ที่ไหนใส่คะ
<laughs> อืม
หนูก็ซื้อโปสเตอร์เว้ยโปสการ์ด
เออ
<laughs> จะเพื่อว่าจะส่งไปให้กับคนที่เราคิดถึงนะคะ
อ่ะ ว่า
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใครอยู่ในนี้รอรับด้วยนะ จะส่ง
ถ้ายังไงผมก็ขอฝากร้านด้วยนะครับ
ครับชื่อร้านอะไรครับ
มาก็
ชื่อร้าน The Postcard นะครับผมถ้ายังไงก็
บน
The Postcard
ฝาก ผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ไว้ในอ้อมใจ
<laughs> น่ารักน้องน่ารักอ่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมครับตอนนี้บนสันแต่หนาวมากครับอันนี้ <laughs> วันนี้เราเข็นครกขึ้นภูเขากันมา2 คนครับผม
14 โลเก่งมาก
14 โลอันนี้10 โลครับผม
<laughs>
ดูสิครับว่าจะไปรอดกันรอดเว้ย <laughs> เห็นเขาบอกว่าใบเมเปิลแดงนะแถวแถว น้ำตกถ้ำใหญ่หรืออะไร เดี๋ยวจะลองไปดูครับอาจจะมีอีกหลายๆที่ที่มีใบเมเปิลแดงนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย